สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Madu Tarot สำหรับวันนี้จะเป็นกิจกรรม pick a card เลือก การ์ดตามที่เราสนใจและชอบในหัวข้อ คนที่เราจะพบเจอกันก่อนสิ้นปีนี้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครนะครับ เราก็ลองมาเลือกกองไพ่ด้วยกันอยู่สี่กองนะครับ สำหรับการทายในวันนี้ก็อยากจะขอเน้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นคนโสดเป็นพิเศษนะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ โดยที่เราจะให้เลือกเนี่ยกองที่หนึ่งนะครับ กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะครับ มาดูกันนะฮะ จะอธิบายทีนึงนะครับ เผื่อยังไม่แน่ใจนะฮะ กองที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไพ่ รูปงูนะครับ ไคลอนนะ หมายเลขยี่สิบแปด กองที่สอง ไพ่เซเลสเป็นเคียวนะครับ เป็นเคียว หมายเลขยี่สิบเก้า กองที่สาม พอลัสอาทินานะครับ เป็นเหมือนกับรูปของหน้ากาก นะครับ เบอร์สามสิบ แล้วก็กองที่สี่นะครับ เป็นไพ่รูปนกแก้วนะครับ ชื่อว่าจูโน่นะครับ หมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ จะเลือกตาม หน้าไพ่ หรือว่าตามหมายเลขก็ได้นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะฮะ ก็ ขอให้ท่านเลือกกองที่เราคิดว่าเราเห็นแล้วเราสบายใจหรือเราชอบ ภาพตรงนี้ออกมาก็ได้นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เลือกได้เลยนะครับ เรามาดูกองที่หนึ่งกันก่อนนะครับ กองที่หนึ่งก็คือผู้ที่เลือกไพ่ไคลอนนะครับ ไพ่เซตนี้นะครับ ไคลอนนะฮะ ขอวางมุมมุมหน่อยละกันนะครับ เรามาดูกันว่าคนที่เราจะพบเจอกัน แล้วก็มี การรู้จักมีความสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ในที่นี้ก็เป็นเรื่องของการทำความรู้จักกันนะครับนะ ไม่ได้สิบแปดบวกแต่อย่างใดนะครับ เรามาดูกันว่าลักษณะของเขาของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราจะจับ ในเรื่องของราศีกันก่อนนะครับ สำหรับท่านที่เลือกกองนี้นะครับ คุณหรือเขานะครับ จะมีลักษณะของราศีที่เกี่ยวข้องกับราศี กรกฎนะครับ หรืออาจจะเป็นราศีธาตุน้ำก็ได้ นะครับ เขามีลักษณะยังไงแล้วเราจะพบเจอกันอย่างไรนะครับ มีไพ่ดาวศุกร์โอ้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เลยนะครับเดี๋ยวดูกันก่อนนะฮะว่าเราจะเกี่ยวข้องกับเขายังไงบ้าง อืมโอเคครับสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับ คนที่เราจะเกี่ยวข้องเนี่ยจะเป็นคนที่ มีลัคนาราศีหรืออยู่ในราศีกรกฎนะจากไพ่ที่เสี่ยงทายออกมานะครับหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ใน ลัคนาราศีหรือราศีธาตุน้ำก็ได้ได้แก่กรกฎ มีนพิจิกนะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับไม่ว่าเราหรือเขาก็ตามนะครับ สถานการณ์ที่ เราจะพบเจอเนี่ย เราจับได้ดาวศุกร์นะครับมีโอกาสพบเจอกันในเรื่องของการ ร่วมงานรื่นเริงงานบันเทิงงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับ มีโอกาสที่เราจะ อาจจะไป ซื้อของหรือสนใจสิ่งของที่เป็นเรื่องของเสื้อผ้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายหรือแม้กระทั่งเรื่องราวเกี่ยวกับ ความบันเทิงที่เป็นอาจจะชอบนักร้องนะชอบนักร้องชอบศิลปินกลุ่มเดียวกันก็ได้นะครับเราจะไปพบเจอกับแวดวงกลุ่มนี้นะครับแล้วคนคนนี้เนี่ย เขาจะเข้ามา พบเจอเราหรือเกี่ยวข้องอะไรครับเขาจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ กระบวนการของ ครอบครัวนะครับอาจจะเป็นคนที่ครอบครัวของเราหรือเครือญาติของเราเนี่ยแนะนำให้รู้จักกันก็ได้นะครับคนคนนี้เนี่ยจะมีความผูกพันกับ ครอบครัวเราเป็นอย่างมากเลยนะครับอาจจะเป็นคนที่เราเคยเอ่อตัวเราเนี่ยอาจจะไม่รู้จักหรอกแต่พ่อแม่รู้จัก เครือญาติรู้จักนะครับก็จะเป็นช่องทางที่จะนำพาให้เรากับเขาเนี่ยมาพบกันนะครับหรือ ตัวเขาเองนั้นถ้าใครเป็นคนต่างถิ่นต่างฐานเนี่ยลองกลับไปพบเจอ ญาติพี่น้องนะครับเราอาจจะเจอคนที่ถูกใจหรือว่าคนที่จะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ย ได้นะครับเช่นอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราลองกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะครับในช่วงปลายปีนี้นะอาจจะพบเจอคนที่มีลักษณะดังกล่าวก็ได้นะครับทวนอีกรอบนะครับมีลักษณะของคน ลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎหรือเป็นคนเกี่ยวกับธาตุน้ำก็คือกรกฎพิจิกมีนนะครับจะเป็นคนค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวนะครับเป็นคนนุ่มนวลเป็นคนรักครอบครัวนะครับซึ่งก็สัมพันธ์อีกแหละเนี่ยเห็นไหม ด้วยความที่เขาเป็นคนรักครอบครัวเนี่ยเราอาจจะมาพบเจอกับเขาในแง่ของ ญาติ แนะนำให้รู้จักกันนะครับแล้ว ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย มีแนวโน้มที่จะเป็นเรื่องของความรักได้นะครับมีการเติบโตความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักก็ได้ แต่ขณะเดียวกันถ้ามองในเรื่องของโอกาสพบเจอเนี่ยเราอาจจะนอกจากจะเป็นการเจอผ่านญาติพี่น้องแล้วเนี่ยก็จะเป็นสถานการณ์ที่เราไปพบเจอก็ได้แก่การเข้าไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับร่วมงานศิลปะงานบันเทิงความสนุกสนานต่างๆก็ได้นะครับหรืออาจจะมีความชอบความสนใจเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับดาราเกี่ยวกับนักร้องเหมือนกับเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะดวงของคนที่เราพบเจอนะครับสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับกองที่หนึ่งก็คือกองนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับก่อนปลายปีนี้ขอให้ท่านพบเจอคนดีๆแล้วก็ความรักดีๆสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งครับ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สองนะครับคือกองรูปเคียวหรือเซเลสหมายเลขยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับเรามาดูกันว่า คุณหรือเขาเนี่ยจะมี ลักษณะ มีราศีมีการพบเจอกันอย่างไรกันบ้างนะครับเรามาดูที่ไพ่ใบที่หนึ่งก่อนนะครับขอเอาไว้ทายเรื่องของ ราศีนะครับ อ่าโอเคครับเป็นราศีเกี่ยวกับราศีธนูนะครับลัคนาราศีธนู หรือราศีธนูก็ได้นะครับหรือเป็นกลุ่มราศีธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูก็ได้เช่นกันนะครับ ถ่ายลักษณะเพิ่มเติมนะครับ มีดาวเนปจูนนะครับมีดาวเนปจูน คนคนนี้โอ้มีทั้งราศีแล้วก็ดาวนี้ค่อนข้างสัมพันธ์กันพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเดือนสิบเอ็ดนะครับ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สองนะฮะตัวท่านหรือตัวคนที่ท่านจะพบเจอเนี่ยเป็นคนกลุ่มราศีธาตุไฟนะโดยเน้นหนักที่ราศีหรือลัคนาราศีธนูนะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น เมษหรือสิงห์ก็ได้นะครับจัดอยู่ในกลุ่มธาตุไฟนะครับดวงดาวที่จับเสี่ยงทายเข้ามาได้เนี่ย ได้ดาวเนปจูนนะคือดาวเนปจูนเนี่ยก็จะมีคุณลักษณะของการเป็นผู้เยียวยานะครับ คืออาจจะเป็นคนที่มี ความใจดีนะเป็นคนที่มีองค์ความรู้เป็นคนที่มีจิตเมตตาสูงมากเลยนะครับแล้วก็จะมี character หรือมีคุณสมบัติที่เป็นคนที่ชอบใฝ่รู้อะชอบเรียนรู้มีมาตรของนักวิชาการนะครับอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นก็ได้ นะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมี มีความสามารถในด้านการเยียวยาจิตใจอ่ะเป็นคนผู้ปลอบประโลมเก่งเป็นคนเข้าใจคนอื่นได้ดีนะครับมีลักษณะของเอ่อ คือเป็นดูแล้วเป็นคนพื้นพื้นฐานจะเป็นคนค่อนข้างดีและเป็นคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะ เป็นคนที่ เก่งด้านวิชาการนะครับเราอาจจะพบเจอกับเขาจากอะไรครับจาก จากแวดวงของ community อ่ะคือการเป็นกลุ่มชุมชนนะครับเป็นการพบเจอกันโดยที่มีความสนใจในศาสตร์วิชาความรู้หรืองานอดิเรกคล้ายๆกันนะครับไพ่ชุดนี้เนี่ยดูแล้วท่านเลือกกองนี้เนี่ยดูเหมือนจะ มันมันจะดูเป็นคู่คิดคู่วิชาการนะ อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนมากกว่าคนรักนะครับหรือณห้วงเวลาก่อนสิ้นปีตรงนี้ท่านอาจจะพบเจอกับเขาในในแบบ คนที่เป็น มิตรภาพกัลยาณกัลยาณมิตรให้ความรู้ให้คำแนะนำให้ข้อคิดเห็นหรือเขาจะช่วยเราในเรื่องของการเยียวยาจิตใจ นะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านที่เลือกกองนี้เนี่ย ในช่วงของปลายปีนี้ความรักหวานแหววเนี่ยมันอาจจะไม่โดดเด่นนะดูจากหน้าไพ่แต่มันจะเป็นเรื่องของกัลยาณมิตรการพบเจอกัน การเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรการช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะพัฒนาไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าในช่วงปลายปีนี้มันยังคงเป็นลักษณะของการพบเจอแบบ ช่วยเหลือเยียวยาให้ความรู้ นะหรือการสร้างสังคมสร้าง community ความสนใจอะไรต่างๆที่มันสอดคล้องแล้วก็ไปด้วยกันได้ ตัวเราเองเนี่ยและตัวเขาเนี่ย ความสัมพันธ์ตรงนี้จะรู้สึกในลักษณะของการเป็นกัลยาณมิตรอะพบปะ พูดคุยนะครับแต่มีโอกาสพัฒนาได้นะในวันข้างหน้านะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังให้น้ำหนักไปเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีคนที่จะช่วยทำให้เราเติบโต คนที่จะช่วยทำให้เรา มีการเจริญก้าวหน้าในเรื่องของความรู้ความชำนาญหรืออาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นต่างประเทศก็ได้นะครับสำหรับท่านที่เลือกกองที่สองครับ ต่อมานะครับท่านที่เลือกกองที่สามคือพอลัสอาเทนานะครับรูปหน้ากากหรือหมายเลขสามสิบนะครับเรามาดูกันว่าคนที่ท่านจะรู้จักหรือมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยก่อนช่วง ปลายปีนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเรามาเริ่มจับใบที่หนึ่งกันก่อนนะครับ เรื่องของ ราศีนะครับ ตรงไม่ตรงก็ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเสี่ยงทายกันดูว่าจะอยู่ในกลุ่มราศีอะไรนะครับ อ่ามาแล้วครับ ราศีเปิดมาเลยคือกลุ่ม ราศีเมษนะครับราศีเมษหรือกลุ่มราศีธาตุไฟนะครับวันนี้ธาตุไฟออกบ่อยจังเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า ลักษณะดวงดาวที่เกี่ยวข้องจะเป็นดวงดาวอะไรนะครับ ดาวยูเรนัสครับ ดาวยูเรนัสนะฮะ การเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่เราจะเข้ามาพบเจอเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับดาวดวงนี้ก็ได้นะครับ มาดูกันนะฮะ ว่าเขาจะเกี่ยวข้องกับเราในด้านไหนอีก ได้ ไพ่ เรือนที่สิบนะครับ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะครับ กองที่สามนะ คนที่เราจะพบเจอเนี่ยมี character ของ คนที่เป็นลัคนาราศีเมษหรือกลุ่มลัคนาราศีธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนะครับ แต่คนเลือกกองเนี้ยค่อนข้างโดดเด่นเลยคือ เขาหรือคุณเนี่ย จะเป็นคนที่มีลักษณะมีความเป็นผู้นำนะครับ เป็นคนที่อาจจะเป็นหัวหน้าหัวหน้าคนเป็นเจ้าคนนายคน ถ้าเป็นวัยเรียนก็อาจจะเป็นหัวหน้าห้อง ประธานชมรมอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงนะ เป็นคนมี energy ในตัวมากเลย ค่อนข้างกระตือรือร้น ค่อนข้าง active แล้วก็ มีมี character คือเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงอ่ะ แต่ว่า ถ้าเป็นผู้ตามเนี่ยอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะ จะเป็นคนชอบออกความคิดเห็น เป็นคนกระตือรือร้นสูงมากนะครับ ดวงดาวที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ดาว ยูเรนัสนะครับ คนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ หัวคิดทันสมัยครับ เป็นคนชอบการเปลี่ยนแปลง เป็นคนชอบการปฏิรูปหรือเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆอ่ะนะ เช่นถ้าเป็นวัยวัยทำงานอะไรเงี้ย เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นแกนนำเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีมาพัฒนาระบบงาน เป็นคนทันสมัยนะ เป็นคนที่ ทันข่าวสารทันอะไรรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่เฉยนะ หรืออีกมุมนึงนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ทำงานเกี่ยวข้องกับวงการ เทคโนโลยีอ่ะ หรือวงการวิทยาศาสตร์ก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องของการค้นความรู้แปลกๆใหม่ๆ เทคโนโลยีนะครับ คนคนนี้จะเกี่ยวข้องหรือเราจะพบเจอยังไงนะครับ ไพ่เรือนสิบเนี่ยหมายถึง การงาน หมายถึงการ ทำงาน เราอาจจะพบเจอกับเขาเนี่ยจากการปฏิบัติหน้าที่จากการทำงานนะครับ บางท่านอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน แต่บางท่านอ่ะบางท่านอาจจะมองว่า เอ๊ะ ที่ทำงานเราก็มีแต่ ดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะเนาะ อาจจะเป็นคนไม่โสด เป็นอะไรเงี้ย ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ คนคนนี้เราอาจจะเจอจากกระบวนการทำงานก็ได้ครับ เช่นคุณเป็นพนักงานขายเนี่ย เขาอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้ นะฮะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานเฉพาะด้าน เขาอาจจะเป็นคนที่คุณต้องต้องติดต่อ ต้องดีล หรือว่าต้องขอความรู้ ต้องไปมีส่วนได้ส่วนเสียกับผลประโยชน์ในเรื่องของการทำงานนะฮะ หรือตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาผลักดันคุณในเรื่องของการทำงานก็ได้ เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ย เป็นไพ่ ราศีเมษอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นตำแหน่งหัวหน้านะ อาจจะมี วัยหรือมี ฐานะหรือมีตำแหน่งที่สูงกว่าคุณก็เป็นไปได้นะครับแล้วคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยยอมใครนะจะเป็นคนหัวทันสมัยเป็นคนหัวก้าวหน้าเป็นคนที่มีความคิด ทันสมัยไม่ค่อยยอมใครนะครับกระตือรือร้น พบเจอจากการทำงานนะครับ คำว่าพบเจอจากการทำงานเนี่ยหลายคนจะไปมองว่า มันจะต้องเป็นคนในที่ทำงานนะขอย้ำอีกทีนะครับอาจจะไม่ใช่คนในที่ทำงานก็ได้แต่เป็นคนที่อยู่ในแวดวงการทำงาน ลูกค้าก็ได้ครับติดต่อลูกค้า เจ้านายต่างสาขาก็ได้หรืออาจจะเป็น เอ๊ะอยากจะทำงานนี้ให้สำเร็จอะไรเงี้ยเรามารู้จักคนคนเนี้ยงานงานเนี้ยถึงจะสำเร็จไปคุยไปติดต่อเขาเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับดูแล้วคนคนนี้น่าจะมีวัยหรือมีตำแหน่งที่สูงกว่า ตัวท่านนะครับโดยเฉพาะคนที่ ทำงานเป็นระดับลูกน้องเป็นคนทำงานเริ่มต้นคนเนี้ยจะมีวัยหรือมีตำแหน่งที่สูงกว่านะครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายของท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนั่นเองครับ สำหรับ ท่านที่เลือกไพ่กองที่สี่นะครับก็คือไพ่จูโน่ที่เป็นรูปนกแก้วสองตัวนะครับหรือไพ่เบอร์สามสิบเอ็ดนะครับเรามาดูกันว่า คนที่ท่านจะพบเจอและมีปฏิสัมพันธ์ด้วยในช่วง ปลายปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราจะมาดูที่เรื่องของราศีกันก่อนนะครับว่าเขาหรือเธอเนี่ย มีความเกี่ยวข้องในพลังงานของราศีอะไรบ้างนะครับ ได้ไพ่ ราศีมังกรครับแคปริคอนนะฮะธาตุดินนะ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ เขาจะมีพลัง ของดวงดาวพลังดาวเป็นอะไรนะครับซึ่งจะมีผลต่อคำทำนายของเรานะครับ เขามีพลังของดาวพลูโตนะครับคนคนนี้เนี่ย พลังดาวแห่งนี้เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์หรือการพบเจอกันนะครับเราจะไปเจออะไรที่ไหนยังไงนะครับลองมาดูกันนะฮะ อืม โอเคครับ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สี่นะฮะ ตัวไพ่ที่ออกมานะครับใบแรกเนี่ยเป็นกลุ่ม ราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะครับก็คือจัดอยู่ใน ลัคนาราศีหรือราศีมังกรหรือกลุ่มธาตุดินก็ได้เช่น มังกร พฤษภกัน นะครับ ดวงดาวที่เกี่ยวข้องดาวพลูโต นะครับ เรือนและความหมายที่เกี่ยวข้องกับการทำนายคือเรือนสิบสองนะครับอ่ะลองมาดูกันนะครับว่าเขาหรือเธอที่คุณจะพบเจอกันเป็นยังไงนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเขาเป็นคนที่มีพลังงานธาตุดินสูงมากนะครับคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนทำอะไรมีแบบแผนมีหลักการหนักแน่น เปลี่ยนแปลงยากถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ยมักจะเป็นการตัดสินใจที่เขา คิดมาแล้วตรึกตรองมาแล้วแต่อาจจะไม่พูดนะเขาจะเป็นคนที่มีหลักการครับทำอะไรเนี่ยจะต้องเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับจะไม่ใช่แนว artist หรือศิลปินมากนักนะเป็นคนที่อยู่กับความเป็นจริงนะครับ นะฮะดังนั้นเนี่ยคนคนนี้เนี่ยคุณสบายใจอย่างหนึ่งเลยว่าเขาเป็นคนที่เอาการเอางานเป็นคนที่ไม่มโนเพ้อฝันนะเป็นคนที่อยู่กับความเป็นจริงแต่อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยละเอียดอ่อนหรือเข้าถึงจิตใจคน ทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็เป็น character เขานะหรือภาษาบ้านๆก็อาจจะเป็นคนที่เป็นคนดูแข็งๆอ่ะเป็นคนแบบทื่อๆนะฮะแต่เขาเป็นคนรอบคอบเป็นคนที่ ชอบทำอะไรเป็นรูปธรรมอ่ะนะคือ ถ้าเป็นนักลงทุนอะไรเงี้ยก็ต้องมีเงินมีทองจับได้นะครับไม่ใช่แบบสายแบบเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ เงินในอากาศหรือเงินคริปโตอะไรพวกนี้อาจจะไม่ใช่ character ของเขาคนคนนี้นะครับจะต้องเป็นสินทรัพย์จริงจับต้องได้สินค้าที่มีกินมีใช้มีจับต้องได้นะอ่าเป็นคนขยันทำงานครับเป็นคนเอาการเอางานอดทนสูงมาก นะครับ แต่ดื้อนะคนคนนี้ดื้อเลยพูดอะไรก็ เขาเขาดื้อแบบถ้าเขามีหลักการอะไรเขาก็จะจะจะคงหลักการอย่างนั้นอยู่อะฮะนะ อ่าถ้าเขายึดมั่นในสิ่งที่ดีก็ดีไปนะดาวพลูโตครับคนคนนี้เนี่ย มีพลังของการ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคือในอดีตเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่สัมมาเลเทเมาก็ได้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบหรือเป็นคน ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะแต่คนคนนี้จะผ่านการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเติบโต นะฮะหรือสถานการณ์ที่คุณพบเจอเนี่ยเขากำลังจะเริ่ม rebirth หรือกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับจะมีการเปลี่ยนสถานะตัวเองให้ดีขึ้นนะฮะผมดูว่าเป็นสิ่งที่มันดีขึ้นนะอ่าถ้าถ้าเป็นคนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยจะต้องเติบโตแล้วก้าวหน้าไปกว่าเดิมเขาอาจจะกำลังได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง ก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะเพิ่ง ประสบความสำเร็จกับอาชีพการงานฮะสอบบรรจุได้ก็เป็นไปได้นะ อ่าถ้าเป็นในวัยเรียนก็คนคนนี้อาจจะ ได้รางวัลแข่งทักษะแข่งความรู้อะไรได้รางวัลกลับมาในห้วงเวลาปลายปีนี้นะครับคนคนนี้เนี่ย เรากับเขาเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงตัวตนนะ ไม่ ไม่เราทำให้เขาเปลี่ยนแปลงเขาก็จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งในแง่ของมุมมองทัศนคติอาจจะทำให้เรา เปลี่ยนแปลงตัวตนไปเลยนะแล้วผมเชื่อว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเช่นเราอาจจะเป็นคนไม่ขยันหรือเขาเป็นคนไม่ขยันเนี่ยพอเรามาพบเจอกันเนี่ยเราเปลี่ยนเราตั้งใจเรียนมากขึ้นเราเติบโตมากขึ้นเขา เคยเกเรมาก่อนแต่เราความสัมพันธ์กับเราเนี่ยจะทำให้เขาเติบโตนะครับการพบเจอกันเนี่ย ดูเหมือนว่า อยู่ในเรือนสิบสองนะถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นเรือนวินาศก็คือ มันเหมือนกับว่าเราอาจจะพบเจอกับเขาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจพบเจอหรือแม้กระทั่งการพบเจอตรงเนี้ยในระยะแรกเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลยนะคือเฉยๆอะนะ ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอาจจะแบบไม่ตรงสเปคอะคือเฉยๆอะนะไม่ได้คิดอะไรเป็นพิเศษแต่ก็ไม่ได้เกลียดนะครับคืออาจจะเป็น อารมณ์เหมือน คนไม่เข้าตาคือ เห็นก็ไม่ไม่ได้เกลียดอะนะไม่ไม่ไม่ ไม่สะดุดตาเฉยๆมองข้ามมองผ่าน หรือคนคนนี้ เขาอาจจะแอบปิ๊งแอบชอบเราแต่ไม่เปิดเผยก็ได้ นะครับคือ character เหมือนกับเราไม่ไม่ได้มี feeling อะไรกับเขาในช่วงแรกๆนะอ่าคนคนนี้เขาอาจจะแอบชอบเราก็ได้นะครับแล้วคนคนนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะพัฒนาและเติบโตหรืออีกมุมนึงนะตัวเขาเองนะอาจจะเป็นคนที่ดึงให้เรามีการเติบโตพัฒนาแบบที่เราไม่ได้คาดคิดก็ได้นะครับเรียกได้ว่าท่านที่เลือกกองที่สี่เนี่ยนะ คนที่เราจะพบเจอเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เรา รู้จักมาแล้วแต่เราไม่ ไม่ได้อยู่ในสายตาเราอ่ะไม่ไม่ได้เล็งไม่ได้ตั้งเป้าอะไรแต่พอเรามีโอกาสรู้จักเขาอาจจะเนื่องมาจากงานเฉพาะกิจหรืองานเฉพาะด้านหรือแบบจะพัดจะภูมา ต้องมาร่วมงานต้องมาใกล้ชิดกับเขาเนี่ย คุณจะได้เรียนรู้ได้รู้จักเขามากขึ้นแล้วเขาเนี่ย มีโอกาสที่จะยอมเปลี่ยนแปลงยอมพัฒนาตัวเองในความสัมพันธ์นี้นะครับ ในแง่ของความรักเนี่ย ไพ่ยังไม่โดดเด่นนะแต่มันจะมีเรื่องของการพัฒนาการเติบโตคุณและเขาเนี่ยจะช่วยเหลือแล้วก็ transform เปลี่ยนแปลงไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงนี้ จะนำไปสู่เรื่องราวดีๆในวันข้างหน้าครับและวันข้างหน้านี้คุณอาจ จะมีความสัมพันธ์ที่เติบโตไปกับเขาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ Madu Tarot ก็ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ